ลองชมอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็น พระสมเด็จสายวังหรือสายวัดพระแก้วนะครับ นำมาแสดงให้ ญาติธรรม ที่คอยติดตามนะครับที่เข้ามาติดตาม อยู่เป็นประจำให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งผมเองผมก็อยากจะให้บรรดาเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตาม ได้ความรู้ จากข้อเท็จจริงนะครับจากองค์จริง ว่าการปิดทองเป็นแบบไหนการลงรักเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราลอกแล้วนี่ถ้าเป็นของแท้ๆโดยส่วนใหญ่ก็คือเราค่อนข้างจะลอกยากนะครับแต่ถ้าเป็นของใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่เขาใช้ จับทา แล้วก็สามารถที่จะลอกเป็นแผ่นๆออกมาได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่ การศึกษาหรือการที่เรา ได้มาทำความเข้าใจ เราก็จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตัวผมเอง ผมมี ซึ่งบางอย่างนี่ผมอาจจะไม่ค่อยได้อธิบาย เหมือนกับคนอื่นๆนะครับว่าอธิบายถึงจุด จ่ายตังค์ อธิบายถึงตำหนิ อธิบายถึง ขอบเป็นยังไงนะครับซึ่งผมจะไม่อธิบายในเรื่องเหล่านั้นแต่ผม นำมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยสายตาของตัวเองนะครับ ส่วน ท่านใดจะจดจำได้มากน้อยเพียงไหนขึ้นอยู่ กับ ความจำของแต่ละท่านขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับซึ่งผมเอง ผมคงไม่ไป อธิบายอะไรเพิ่มเติม ให้ ท่านไขว้เขวนะครับเพราะการที่ท่านได้รู้ด้วยตนเองได้เข้าใจด้วยตนเองได้ศึกษาด้วยตนเอง ผมว่า ย่อมดีกว่าเราฟังด้วยหูนะครับ การที่เราดูด้วยตาของตัวเอง ดีกว่าการที่เราฟังด้วยหูเป็น ร้อยเท่า10เท่านะครับเพราะว่าอะไร เพราะเราเองเนี่ยถ้าเราเห็นด้วยตา เราก็จะมีความเข้าใจมากกว่าเราฟังด้วยหู อย่างเราฟังด้วยหูส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยผมก็มองว่าการที่เราฟังด้วยหูอ่านในตำรับตำรา ถึงจะอ่านให้เข้าใจไม่รู้ว่ากี่รอบก็กี่รอบก็ตามทีหรือดูภาพไม่รู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบก็ตามที เรา ก็สู้ที่จะเห็นของจริงเพียงครั้งเดียวไม่ได้นะครับ ไม่ต่างอะไรก็คือเราจะอ่านสัก กี่ครั้งนะครับฟังสักกี่หน ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตาบอดที่ไปคำช้างนะครับ ว่าคำถูกตรงไหน เราก็จะมองว่าตรงนั้นใช่ คำถูกขา เราก็เก็บคิดว่าขาคือช้าง ทั้งตัวเราไปคำถูกหางก็คิดว่าหางของ ช้างก็คือเป็นช้างทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมเองผมอยากจะนำมา ให้เพื่อนๆได้เข้าใจในจุดของตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ารับเพื่อนๆได้ศึกษาข้อเท็จจริง ได้ดูจากของจริง ได้ดูว่าลักษณะ การลงรักเป็นยังไง การปิดทองเป็นยังไง เวลาเราจะลอกออก มันลอกได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมต้องมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อน แต่ถ้าเราไปเห็นเนี่ยเห็นไหมครับที่เป็นพระสมเด็จใหม่ๆ เวลาถูกลอกออกมาหนาเตอะ นะครับ ลักนะครับ ก็คือลอกออกมาเป็นชั้นๆๆได้เลย อันนั้นน่ะ เป็นพระที่เขาทำขึ้นมาเลียนแบบทำขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่พระที่ทำมาในสมัยที่สมเด็จโตท่านเป็นผู้สร้างนะครับ ถ้าพระที่ท่านทำมาสมัยที่สมเด็จโตท่านเป็นผู้สร้างนะระหว่างเนื้อพระกับลักที่ลง กลายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วครับ ถ้าเราจะขูด เราก็คือค่อนข้างจะเสียหน้าพระอยู่นิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆ